การค้นหาตัวตนที่หายไป การดิ้นรนในสังคม หล่อหลอมจิตใจให้มีรูปแบบที่เหมือนกันด้วยระบบของการทำงาน ด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ครั้งล่าสุดที่ได้แสดงออกความเป็นตัวเองได้ คือเมื่อไหร่ ใจจะเดิน ใจที่ไม่ซับซ้อน ณ ชุมชนหนองอ้อ แก่งหินที่ต้านทานการไหลของน้ำ จุดของตำนานที่มีเรื่องเล่าถึงการกลับเมืองบาดาลของพระร่วง ตำนานที่ยังคงส่งเสียงผ่านการไหลของสายน้ำเมื่อปะทะกับแก่งหลวงแห่งนี้มานานแสนนาน คันธกุฎีที่ประดิษฐานองค์พระพุทธเจ้า รอบล้อมด้วยกลุ่มเจดีย์ราย องค์ประกอบของการวางผัง มณฑปในลักษณะที่เรียกว่ากุฎีราย ความเรียบง่ายของสิ่งปลูกสร้างแห่งศรัทธา ด้วยใจที่มุ่งอยากให้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่สถิตของศรัทธา และการระลึกถึงหลวงพ่อมีผู้ล่วงลับ ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน สินค้าจากดิน วัตถุดิบที่สามารถหาได้จากชุมชนในสมัยก่อน นำมาบรรจงปั้นจนเกิดเป็นภาชนะ จากวัตถุที่เรียบง่าย สองมือบรรจงปั้นจนก่อเกิดเครื่องสังคโลกที่ปราณีต ภาพสะท้อนของอดีตสู่ปัจจุบัน งานสังคโลกที่ยังคงอนุรักษ์เทคนิคและลวดลายของอดีต เมื่อครั้งหนึ่ง ย่านนี้เป็นศูนย์กลางของการผลิตเครื่องสังคโลก อัตลักษณ์ที่เรียบง่าย แต่สามารถแสดงถึงพลังของวิถีชุมชนไทย ครั้งที่จะสืบสานให้เรื่องราวและการดำรงชีวิตในรูปแบบเฉพาะตัวนี้ ดำรงสืบต่อไปในรูปแบบต่างๆ รสชาติของอาหารที่ยังคงรักษารสชาติครั้งก่อนได้อย่างไม่มีที่เปรียบ ความเรียบง่ายของรสชาติอาหารที่มาจากความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษ ความไม่ซับซ้อนนำมาซึ่งเอกลักษณ์ที่แสดงออกอย่างเข้าใจง่าย ซึมซับเข้าสู่ใจของผู้ที่ได้สัมผัส ใจจะเดิน ใจที่ไม่ซับซ้อน ณ ชุมชนหนองอ้อ